นายกรัฐมนตรีเวินเจียเป่าทุกปีนะครับจะมีการนัดหมายกับประชาชนคนจีนว่าผมจะมาตอบคำถามทุกท่านทางอินเทอร์เน็ตทันสมัยทีเดียวนะครับต้องถือว่าเป็นผู้นำทางการเมืองดิจิทัลที่มีน้อยประเทศที่ทำนอกจากในรัสเซียซึ่งเคยมีการทำอย่างนี้แต่ว่านานๆครั้งแต่ว่าของจีนเนี่ยเวินเจียเป่าต้องถือว่าเป็นนายกขวัญใจประชาชน คำถามที่เข้ามาครั้งล่าสุดเนี่ย แน่นอนครับหนีไม่พ้นเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชัน เกี่ยวกับปัญหาข้าวของราคาแพงเกี่ยวกับฟองสบู่ของอสังหาริมทรัพย์ และคำถามที่ออกมาไม่ถามตรงๆครับแต่ว่าหนีไม่พ้นว่าต้องอ้อมไปถามว่า จะมีกรณีคล้ายๆกันกับที่เกิดในตะวันออกกลางแอฟริกาเหนือไหมการที่ประชาชนลุกฮือขึ้นมาไม่พอใจที่มีคนกลุ่มเดียวปกครองประเทศเป็นเวลาหลายสิบปี ของจีนนี่ก็มีปัญหาคล้ายกันใช่ไหมครับมีพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวมีคนกลุ่มเดียวที่ปกครองมานานถึงแม้ว่าจะมีการสืบทอดต่อกันเป็นระยะระยะก็ตามเวินเจียเป่าไม่ได้ตอบคำถามตรงๆครับแต่ว่าถ้าฟังดูอ่านดูคำตอบต่อคำถามประชาชนนั้นก็ชัดเจน ว่าเป็นการสกัดยับยั้งความพยายามใดๆก็ตามแต่ ที่จะมีการลุกฮือของประชาชนขึ้นมาเวินเจียเป่าบอกเลยครับว่าเราจะต้องแก้ปัญหาประชาชน เราจะต้องไม่ให้ประชาชนมีความยากลำบาก ปัญหาคอร์รัปชันนั้นจะปราบปรามอย่างหนักหน่วงและรุนแรง อำนาจของรัฐนั้นจะกระจายออกไปสู่ประชาชนเราจะเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นจะมีการเลือกตั้งท้องถิ่นมากขึ้นแต่แน่นอนครับไม่บอกว่าจะให้พรรคการเมืองฝ่ายค้านเกิดขึ้นได้หรือว่าจะให้ประชาชนมีเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นมากขึ้นกว่าปัจจุบันความจริงรัฐบาลจีนก็อ้างอยู่นะครับว่าได้กระจายเสรีภาพนี้มากขึ้นเป็นลำดับแล้ว แต่ว่าคนจีนจำนวนไม่น้อยก็ยังมองว่ารัฐบาลจีนปกครองโดยพรรคคอมมิวนิสต์พรรคเดียวนั้น ผูกขาดอำนาจ และเตือนกันนะครับนักวิชาการบางคนที่อยู่แม้กระทั่งในโพลิตบิวโรหรือว่ากรมการเมือง1 ใน 9เนี่ยก็มาพูดคล้ายๆกับจะยอมรับว่า ต้องให้ประชาชนมีเสรีภาพ มากขึ้น เหมือนกับ ต้มน้ำเดือด กาน้ำจะต้องยกขึ้นมาเพื่อให้ไอเนี่ย พวยพุ่งออกมาได้บ้างไม่ใช่ไปกดเอาไว้วันดีคืนดีมันก็จะระเบิดขึ้นมาผมเชื่อครับว่านายกเวินเจียเป่าและผู้นำจีนเนี่ยรู้แล้วล่ะ ว่าจะต้องป้องกันด้วยการเปิดทางเอาไว้ก่อนก็นี่แหละครับใช้ นโยบายประชานิยมพอสมควรมีการให้ประชาชนมีเงินมีทองใช้มีการให้ รางวัลมีการทำบ้านเอื้ออาทรมากมายหลายอย่างเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้เหตุการณ์ที่เรียกว่าปฏิวัติดอกมะลิ Jasmine Revolution ที่เกิดในตะวันออกกลางมาเกิดในจีนเขาป้องกันทุกวิถีทางครับ